เพื่อนหญิงในที่ทำงานของผม เธอเล่าเรื่องของเธอให้ผมฟังว่า เธอเริ่มช่วยตัวเองตอนอายุ สิบสี่ ปี จนกระทั่ง สิบแปด ปี เธอมีแฟนแล้วก็มีลูกด้วยกันด้วย จากนั้นก็เลิกกัน ตลอดเวลาที่เธอคบกับแฟน เธอไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลย ต้องแอบเข้าห้องน้ำเพื่อช่วยเหลือตัวเองตลอด โดยไม่เคยบอกแฟน เพราะว่ากลัวเขาจะตกใจ และก็อายกับอาการที่เธอเป็น จากนั้นเธอเรียนต่อในมหาวิทยาลัย ซึ่งเธอก็จะช่วยตัวเองมาตลอด โดยที่ไม่มีอะไรกับผู้ชาย จนกระทั่งเธอเรียนจบก็มีแฟน แต่เธอก็ยังไม่เคยถึงจุดสุดยอด และก็ไปช่วยตัวเองในห้องน้ำเหมือนเคย หลายครั้งที่เธอต้องเลิกกับแฟน หลายคนเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ ตอนนี้เธออายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว และเธอก็ยังเชื่อเสมอว่าต้องมีผู้ชายสักคนที่ทำให้เธอหายจากอาการที่เป็นอยู่ รบกวนช่วยบอกวิธีแก้ไขด้วยนะครับ
ปัญหานี้นี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆในผู้หญิง ซึ่งถ้าสถิติในผู้หญิงอเมริกันนะคะ
ค่ะ
ที่เขาทำสถิติมาจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ น้อยกว่ากันเยอะเลย
โอ้
ใช่ค่ะ แต่ผู้หญิงไทยนี่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากหลายๆสาเหตุค่ะ อันแรกที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือเรื่องของโรคทางกายต่างๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบฮอร์โมน
ครับ
ระบบประสาทนะคะ หรือว่าการได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าภาวะบางอย่างที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บปวดนะคะเช่นโรค
ค่ะ
endometriosis พวกช็อกโกแลตซีสต์ หรือว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ นอกเหนือจากทางร่างกายเนี่ยก็สาเหตุทางด้านของจิตใจก็มีส่วนเยอะเหมือนกัน
โอ้นี่เยอะมาก
ค่ะ
ที่ใช่ค่ะ ที่ผู้หญิงไทยกับผู้หญิงอเมริกันทำไมอัตราส่วนมันแตกต่างกัน เพราะว่าผู้หญิงอเมริกันเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ต้องมาแอ๊บมาเหนียมอายตรงกันข้ามกับผู้หญิงไทยค่ะ ที่ผู้หญิงไทยจำนวนมากยังมองว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องน่าอาย เป็นเรื่องที่กุลสตรีหญิงไทยไม่ควรที่จะแสดงออกมากเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อื ม
อย่างในกรณีนี้ค่ะ จากประวัตินี่การช่วยเหลือตัวเองเนี่ยสามารถถึงจุดสุดยอดได้ ตรงนี้ค่ะหมอจะเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ
ค่ะ
ว่าเหมือนกับเราเป็นนักเต้นนะคะ
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยเหมือนเราเก่งเชี่ยวชาญที่จะเต้นเดี่ยว เต้นคนเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่เวลาการที่มีเพศสัมพันธ์กับอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เหมือนการเต้นรำแบบเต้นคู่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่เคยเต้นคู่เลยอะค่ะ เราไม่เคยเรียนรู้ที่จะเออเต้นรำกับคู่เรายังไงให้สอดคล้องกลมกลืนสนุกมีความสุข
ค่ะ
แล้วเราก็มีความสุขแบบสุดๆเลยแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้นะคะ แล้วการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ เป็นเรื่องของการสื่อสาร ตอนช่วงที่ประกอบกิจนะคะ เราก็สามารถแสดงออกถึงความพึงพอใจได้ ไม่ว่าจะด้วยท่าทางสีหน้านะคะ แล้วก็หลังจากเสร็จกิจแล้วเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ เช่น แต่ก่อนอื่นแนะนำว่าต้องชมเขาก่อนนะคะ ว่าโอ้โห
ค่ะ
สำคัญสำคัญเรื่องสำคัญ
เนี่ย เนี่ยดีคุณแบบเออดีนะ แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าตรงนี้อีกนิดนึงอะไรก็จะดีมากเลย เราก็เหมือนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะได้มากกว่าความสุขทางเพศ เราจะได้ความสุขทางใจด้วย
อืม
รักคืออะไร รักคืออะไร